เฮ้ยเราปลดล็อกชุดเกราะ leaf อะ
ไหนอ่ะ
ดูนี่นะ เราไม่มีIP ชุดเกราะ noob IP แมงมุม noob เราแต่ดูตัวนี้
ไหนอ่ะ
ดูตัวย่า ตัวใหม่ดูดิ มาหาเราดิมาหาเรา
เดี๋ยว
จะเอาตัวมาเพิ่มมาหาเรา มาหาเรามาหา
มาหาอยู่
อยู่ตรงนี้ ข้างหลังเธอ Grassy ดูดีดูตัวใหม่ของเราอย่าเพิ่งนะ อยู่ไหนเนี่ย
แต่ตัวใหม่เธอ
นี่ไงข้างหน้า Grassy Spider
วิ
มันจะมาหาเธอตอนค่ำคืน ถ้าเกิดทุกคนไม่กดไลค์กด subscribe แมงมุมตัวนี้ก็จะมาหาทุกคนนะ
This is อะไรอ่ะ
This is a อ๋อ ก็คือแมงมุมที่ถูกมาจากกรงอ่ะ จะใส่ชุดเกราะหรืออะไรไม่ได้
เอ้ย
เพราะมันทำ damage เยอะอยู่เหมือนกัน แมงมุม collector เราแบบโอ้โห เธอต้องดูด้วยนะมันดีว่าตัวไหนมันดียังไงอ่ะไม่งั้นเธอจะไม่รู้ เอาเกมนี้มันเหมือน Control Army นะ เกมที่เราเคยเล่นอ่ะ แต่เหมือนภาคหนึ่ง
วีสวอม
เออใช่ มันก็เหมือน Bee Swarm แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะบอกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือไอ้แมงมุม Collector มันทำงานเหมือน ตัวที่พากลับไปที่ฐานอะเหมือนเป็นตัวแบบ แมงมุม Collector เป็นตัวแบบ
ขอบคุณสำหรับศพฟรีนะ
default ของเกมนี้ แต่ว่า Warrior
เธอให้ศพฟรีฉันอะ
มันเป็นตัว default ของเกมนี้ตอนนี้ อะไรหรอ
ให้ศพฟรีฉันอะดู
เสร็จได้อย่างหนึ่ง quest มันไม่ค่อยมีอะไรอะ quest อะ quest มันน่าจะมี expand tycoon นะ เฮ้ย มันพยายามโจมตีเราอะเราเลือดน้อยอะ เราเลือดน้อย
เวล 6แล้วเว้ย เย
ไอ้เผลอกดอัปเกรดผิดอัน
้ ทำไม
เราจะอัปเกรด health regeneration เออ อัปเกรดเลือดด้วยดีกว่า นี่แหละยาก ถึงแม้ health upgrade จะถูกแต่ว่าเราใส่ชุดเกราะไม่ได้ เฮ้ย เธออยากรู้ไหมมีอะไรอยู่ในพีระมิดในคลิปนี้ต้องรู้ให้ได้เลยเนาะใช่ไหม
เออใช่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 
ในคลิปนี้ทุกคนเธอต้องรู้ให้ได้เลยว่าอะไรอยู่ในพีระมิด แต่ว่ามินดี้พลองสร้างกำแพงอะ มินดี้ตอนนี้พลหยุดแข่งกันนะ
กำแพงไหน
แล้วก็ช่วยกันดูกันนะว่าใครอยู่ในพีระมิดโอเค
ได
มันจะมีบ้อส เดี๋ยวเราจะต่อการแข่งขันหลังจากที่เราจัดการบอสในพีระมิดนะทุกคน แต่ตอนนี้เราต้องทีมกันไปก่อน เพราะว่า ทีมกันฆ่าบอสไปก่อนเพราะบอสน่าจะแข็งแรงน่าดูนะในพีระมิดอะทุกคน เดี๋ยวกลับไปขายพวกนี้ก่อน
โอเค
Yes, yes, yes.
เราจะกลับไปที่เดิมแล้วก็ฟาร์มที่นั่นเพราะว่าดูดิ มันดีมากเลย
ในการอัปเกรดแมงมุมเราต้อง ไปเอาหีบอะ Health regeneration ก็ดีนะ
เราไปช่วยแมงมุมตรงนั้นดีกว่า
Yes, yes.
เฮ้ยมีแมงมุมหลายที่เลยนี่
เราไม่ต้องกลับไปฐานอีกเลย เพราะมีแมงมุม collector easy easy แต่เสียดายมันไม่นับ quest สำหรับ capture แมงมุม เธอเป็นแนว warrior เหรอเราเป็นแนว collector
เรกโตเรกโต ซิกมา
เดี๋ยวเราจะซื้อกำแพงนะทำไมเธอไม่ซื้อกำแพง
Yes sir, yes sir, yes sir.
จะเจอ collector spider เหรอ เฮ้ยทีมเธอใหญ่จังเลยอ่ะ
Yeah. งั้น
เฮ้ย จับได้ละ
เรา
มันไม่เต็ม
โอพีจริงๆเลย
ง่ายเกิน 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 ทุกคนสามารถไปเล่นได้นะ ถ้าทุกคนถามอยู่เกมนี้ชื่ออะไรมันชื่อว่า Spider Army นะทุกคน ก็แล้วทุกคนก็ลองไปเล่น Control Army ก็ได้นะทุกคน แต่มันไม่อัปเดตหรอกมั้ง แล้วจัดการ Sandwalker บูดี้ของมันใหญ่มากเลยอะ Sandwalker bro มันมีไอแมงมุม collection เราแย่งบางครั้งก็น่ารำคาญเพราะเราไม่ได้ quest ไงโอ้โห แต่ว่า Warrior มด Warrior ก็น่าจะรำคาญนะ น่าจะน่ารำคาญนะ เพราะว่าแบบจับไม่ได้ไงไอ้หมายถึงแบบตายเร็วอะเออโทษผิด แล้วปลดล็อกเราต้องมีเนื้อเยอะๆอะต้องมีเนื้อเยอะๆอ๋อนี่ไงในที่สุด quest ก็ accept ละเราต้องมีเนื้ออยู่500แล้วก็เฮ้ยเราซื้อกำแพงได้แล้วนี่ รีบมาช่วยกันซื้อกำแพงเร็ว มาช่วยกัน
อะไรอ่ะละคงสองอะไรนะ
ก็อย่าลืมเธอต้องไปป้อนศัตรู เอาศัตรูไปป้อน
ป้อนศัตรู
ก็กด spawn ดิกด spawn ไม่กด spawn ดิกดไปที่ไข่
เนี่ย ที่ขาย
แล้วเลือกจะ spawn ตัวไหน ตัวเก็บแล้วเอาไปขายที่ฐานเลย พอเต็มแล้วอะเฮ้ยเรากำลังซื้อกำแพงอยู่ทำไมเธอไม่มาซื้อกำแพงอะมันดี้กำแพงอะ
กำแพงมันจะช่วยอะไรเนาะ
เนี่ยดูดิ
โอ้
ดู ดูดิ เธอเราพูดยังไม่ทันขาดคำดูดิ
เออมาแล้วมาแล้วฉันมาซื้อละมาซื้อละ เชื่อแล้ว
Oh my god เธอน่าจะซื้อพอแล้วมินดี้เธอซื้อดิ Dark Pillar อะตรงเนี้ย ซื้อเลยซื้อเลย yes yes ดูนี่นะเธออาจจะไม่เชื่อเรานะ แต่ดูนี่นะ อย่าเพิ่งนะไปข้างหน้า
ได้หรอ
ไม่ไม่ไม่อย่าไปข้างหน้าอีก
ไม่เห็นทำอะไรเลย
ไม่มีเรื่องหมายถึงอันนี้
ไหน
ก็ได้ก็ได้เราพูดเล่นกับเธอ แต่ตรงนี้มาซื้อนี้ มันจะ work
ฮะ มันไม่ work เธอบอกว่าพูดเลย
โอ้ยเชื่อเรามินดี้ เธอเห็นในหน้าจอเราแล้วหลักฐานดูดิ ต้องซื้อถึงจะเปิดพีระมิดได้
จริงด้วย
Yes
มีอยู่ 3 บาทเธอพาฉันเสียเงิน
เรา ทายถูกเพราะ เราทายถูกเพราะเราเคยเล่น Control Army
อ๋อดูดิดูดิมันมามันต้องอันนี้สามสองถึงว่าทำไมมันต้องให้ซื้อ
sir แล้วคนเยอะ
งงเหมือนกันซื้อกำแพงเนี่ยนะมันให้อะไรก่อน
เออมินดี้ต้องรีบซื้อกันละต้องรีบซื้อกันละ นี่ไงวิธีการ farm meat
อาร์มี่เราคือแบบ
ก็คือทำลาย debris โรเธอต้องกลับไปที่ไข่ เธอต้องเปิดใกล้ๆไข่อะ
นี่เรามีตัวใหม่แล้ว
เราจะต้อง level up ตัวเราก่อน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศัตรูข้างหน้า Yes Upgrade health regen Yes เลือดเราฮิวเร็วขึ้นแล้ว
ไอพวกสัตว์เลี้ยงของเรามันก็กากจังเลยตายรัวๆเลย
วิธีการ level up เร็วสุดก็แค่ฆ่าแมงมุมไง เพราะว่าอย่าลืมนะมินดี้จำได้ป่ะที่ quest มันบอกให้จับที่มันมีบางครั้งมันมี quest อุ้ยเราโชคดี บางครั้งที่มันมี quest บอกว่าให้จับ ศัตรูหกตัวก็ง่ายมากเลยนะ เพราะว่าแค่จัดการตัวกาก เดี๋ยวเราไปขายก่อน อุ้ยมินดี้เราน่าจะเก็บ มินดี้เราน่าจะเก็บประมาณ200นะ มินดี้มินดี้อย่าลืมนะเราต้องเตรียมพร้อมนะ เพราะว่าพวกเราไม่รู้ เออเธอใส่ดิก่อนใส่ดิไอตัวที่ อย่าลืมนะมินดี้ เธอเก็บเนื้อเยอะยังอะเธอเก็บเนื้อเยอะยังอะ
เก็บแล้ว
นี่เก็บเนื้อเยอะกว่านี้หน่อยขอร้อง
เออ
เราขอจับยุงสำหรับ
เก็บแล้ว
quest เรา เอามันไม่มี quest จับสัตว์ประหลาดอะไรก็ได้หกตัวแล้วว่าโอ้โห เราทำลายกล่อง วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บประมาณเนื้อ200อันนะเพื่อปลดล็อกบอสอะ ผมน่าจะให้เนื้อ100อันแน่เลยบอสอะ
โอเค
แล้วใส่โค้ดไปยังอะแคมป์อะ
ใส่แล้ว
แล้วก็ฉลาดอยู่เหมือนกันนะด้วยการลอกหน้าจอเราอะ
ไม่ได้ลอก
ฉลาดที่ลอกหน้าจอเฮ้ยมินดี้เราเห็นเห็ดขึ้นมาบนแคมป์มินดี้ขึ้นมาบนแคมป์
แหลกเลย
เราอยู่ตรงนี้ขึ้นมาบนแคมป์โลกนี้นั้นช่างกว้างใหญ่จัง ขึ้นมาบนไอ้แคมป์ที่มีโค้ดอะ
เธอช่วยฉันแข็งแรงขึ้นอ่ะ
แคมป์ที่มีโค้ดอะมินดี้ แล้วกระโดดขึ้นมาก็ต้องช่วยกันจัดการบอสไงเพราะทีมกันแค่แป๊บเดียว แล้วก็ดูข้างบนนะดูข้างบนดูข้างบน ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยมีด่านเห็ดอะ กระโดดดิ กระโดดมีด่านเห็ด
ด่านต่อไปนี่ไป
เออใช่แล้วมินดี้ น่าจะปลดล็อกด่านต่อไปแล้ว ตอนนั้นเราไปขายแมงมุมเรา level up พอดี ดิมดิมดิมดิ อย่าลืมนะเตรียมพร้อมนะบอสอาจจะ one shot แมงมุมเธอก็ได้มินดี้
เออจริง
ไปเลยไปกันเลยไปซื้อเลย เธอซื้อหรือยังอ่ะนี่เธอช่วยกลับไปฐานหน่อย
ได้แล้วฮ่าฮ่านี่
กลับไปฐานหน่อยขอร้อง
20ฉันซื้ออันนี้แล้วนะ
ไม่อย่าเพิ่งซื้อทีเดียวเลยไม่อันนั้นมันไม่ work นะกลับไปฐานก่อนมันไม่พอมินดี้ เก็บประมาณสัก200
เอ้า ฉันจะฟาร์มตรงเนี้ยให้ฉันกลับไปทำไม
ก็เก็บแล้วก็เอากลับไปไง
ใช่ทำไม
อ๋อ ก็เออไง
โอเค อ๋อเราต้องจับตัวอีกโอ้โหอีกเยอะมากเลย
เราไม่ต้องอัปเกรด backpack เราเพราะเรามี collector เยอะมาก
เนื้อต้องเก็บถึง โห
Easy มาก Easy เกิน
รุมรุมรุมมัน
เราได้ meat โคตรเยอะมินดี้เรามี method เออเธอกลับถามไปเลยเร็วๆ Easy มาก ตอนนี้เรา one shot แมงมุมเราให้แมงมุม collector เราเก็บอะโคตร OP อะมินดี้เรา one shot แมงมุมแล้วให้ collector แมงมุมเราเก็บอะ OP มากเลยอะ
ยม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  โห
OP เกินไปหน่อยเปล่าเราแค่ให้แมงมุม collector เราเก็บอะง่ายมากเลย
จริง
มันมีอยู่300แล้วเนี่ยดิเธอ trust method เราดิ เราจะได้รีบๆปลดล็อกบอสอะที่มันชั่วคราวอะทุกคนในคลิปนี้เราจะต้องจัดการบอสให้ได้เลยนะ คลิปนี้นั้นจะตั้งชื่อว่าการเตรียมพร้อมสำหรับบอสที่ยิ่งใหญ่นะทุกคนในพีระมิดแห่งความมืด
Sure.
ชี
Sure.
ช
โอเค
แล้ว เดี๋ยวขอซื้อชุดเกราะสำหรับ mosquito เราก่อนเพื่อเตรียมพร้อม เอ้ยไม่พูดผิดแมงมุมของเราก่อน คนอาจจะงง เราอาจจะเปลืองแต่ไม่เป็นไรเรามีเยอะสำหรับ method ของเรา อุ้ยเยอะ
แมงมุมเราคือแบบ
สำหรับเราเราโคตร OP อะ ขอดู grass กัน
1 2 3 4 5
เราจะซื้อชุดเกราะ grass สำหรับแมงมุมของเรารีบๆนะมินดี้ไม่มินดี้มันช้าเกิน แค่ฆ่าแมงมุมที่ฐานก็ได้ละมินดี้
ฉันตาย
มันช้าเกินมินดี้ฆ่า
ฆ่าแมงมุมที่ฐาน
เอ้ยหมายถึงยุงอะยุง ไม่ใช่ฆ่าพวกตัวเอง ฆ่ายุงดิ นี่ไงชุดเกราะ
แต่ว่ายุงมันให้น้อย
ไปเถอะไม่มันเยอะนะ กินเร็ว อุ้ยน่ากลัวเสียงอะไรอะเมื่อกี้
อืม
แล้วปลดล็อก seller อะ นี่ทำอะไรเนี่ยดีเร็วๆ
อืม
อย่าลืม อะไรมา เขาเก็บประมาณ200แล้วเดี๋ยวเราไปกันมินนี่ไปหาบอสเร็วๆ คลิปนี้เรารอทั้งวันไม่ได้นะ Easy เราทำเงินเยอะมากเลยอะรู้ถ้าเกิดเราไม่ทีมกันเราชนะการแข่งขันนี้ไปนานแล้ว แต่เราจัดการไงบอสอะ Easy มากเลยแป๊บเดียวเราถึง200แล้วอะ
มันให้น้อยอะให้เสียสามเอง
มันยี่เธอต้องมี collector spider อะเอามา เขาอยากรวยไหมอย่างแรก เอานี้ออกไปเชื่อเรา
เฮ้ย
เชื่อเราแล้วก็เอา spawn อันนี้แทนดูนี่นะ แล้วมันจะ OP มาก spawn ตัวนี้ spawn ตัวนี้ไปเรื่อยๆทั้งทีมเธอเลย เอาเลยเอาเลยทั้งทีมเธอ
เคยมา
เราปลดล็อกอะไรไหม ไม่หมายถึง spawn ในตัวเขียวอะ เราปลดล็อกอะไร นี่ไงอ๋อขายชุดก็
ทำไมเราไม่ได้อ่ะ
ก็เธอเต็มแล้วไงเธอเสร็จแล้วไง ดูดิ ออก แล้วก็คราวนี้ไปจัดการแมงมุม one shot แมงมุมอะถ้า one shot แมงมุมได้ปะ
ได้
เอ้ยหมายถึงยุงอะยุง ถ้าทุกคนเห็นเราพูดถึงแมงมุมในด่านหนึ่งเรามาถึงยุงนะทุกคน ไม่เป็นไร ซื้อชุดเกราะได้อย่างไรกัน เร็วพวกเราต้องรีบไปหาบอสแล้วเนี่ย อ๋อไม่กินแหลกเราโจมตีเราไม่โดน เราบอกคุ้มมากเลยมีเกมโคตรเยอะ
เออ
ให้ทำ quest เอาอาหาร กด sell แล้วกด sell เลยแล้วเดี๋ยวเราไปกันว่าเธอมี200อ่ะ มียัง200อ่ะ เออ collector มีกระเป๋า collector มีกระเป๋าน้อยก็ดีตอนแรกกะจะให้ collector มีกระเป๋าเยอะเลยแต่มีกระเป๋าน้อยก็ดีจะได้รีบๆเอาไปขาย มียังอะ แมงมุม collector มียังอ่ะดีไปกันเร็วแฟนที่ทะเลทราย
เดี๋ยวก็200อ่ะ
เออเธอพอแล้วนี่เข้าไปเลย
อ๋อฉันนึกว่า300หูฉันฟังไม่ดี
โหธนวก เราอยู่200มันดีไปแล้ว
แล้วนะ รอกันได้ไหม
มันจะไปขายเองว่ามันเต็มไปกันเร็วพร้อมยังที่จะไปดักแด้บอสอะพร้อมยัง ไปดักแด้บอสกันเถอะ
ไปดักได้บอส
ไอ้บอสของพีระมิดอะ
มันไม่ค่อยบอกแล้ว
ก็คือบอสมันดิมานะเดี๋ยวนับนะ1 2 3อ่ะมาเร็ว เอาตรงนี้ ตรงนี้
เมื่อกี้เกือบ
พูดอะไรเนี่ยเราไม่รู้เรื่อง
มันก็เหมือนกันฉันไม่รู้เรื่องเถอะเฮ้ย ปลดล็อกแล้ว
มามันนี่มาก่อน พูดอะไรก็เธอ ยิก
ฮะทุกคนก็ได้ยินเราพูดปกติอยู่นะ
อย่าเพิ่ง
เดินมาก่อน
มาซื้อนี้กัน ไปซื้อดิไปซื้อดิไม่ทำไมต้องสู้กับตัวนั้น
เขาบอกว่าสู้อันนี้กัน
ซื้อ หนึ่งไปซื้ออีกอันหนึ่งไป
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่ก็สับประหลาดไงมันนี่มาแล้วไปต่อ
มันมีแค่ตัวเดียว
หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนั้นนั่น final แล้วอะ หนึ่งสอง
โถเริ่มสู้แล้วเหรอ
เราปลดล็อกแล้วสองอันนำดีมาเร็วอันที่สาม หนึ่งสอง เดี๋ยวนี้นะ
ฉันไปก่อน
เดี๋ยวจักสี่ สามดู
เข้าไปได้แล้วสินะไป
เจอกันคลิปต่อไปถ้าทุกคนอยากเห็นพวกเราสู้กับบอสแมงมุม ตุ้ม